มันไม่ได้เป็นแบบที่คิดเลยดิแม่ เออแล้วหนูให้พิมพ์มันโอนเงินให้แม่อะแม่ได้รับหรือยัง อะไรนะ แบบนี้มันหลอกลวงกันชัดๆอะ แม่แค่นี้ก่อนนะแม่ ไม่ต้องห่วงนะแม่ พิมพ์เขาอะอยู่กรุงเทพมานาน เขารู้ว่าต้องไปทำงานที่ไหน
อย่าลืมส่งข่าวมาบ้างนะลูก แม่เองอ่ะก็อยากรู้ว่าหนูอ่ะจะอยู่จะกินยังไง ได้ข่าวว่าที่กรุงเทพเองอ่ะก็มีพวกแก๊งหลอกลวงให้ไปทำงานเยอะเลยลูก
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอก เดี๋ยวหนูอ่ะจะตั้งใจทำงานเก็บเงินให้ได้เยอะๆ แล้วก็มาปลูกบ้านให้เรา พิมพ์ แกบอกแม่ไปสิ แม่จะได้ไม่ต้องกังวลว่าแกอะจะพาฉันไปทำงานที่ดี เงินก็ดี
ใช่จ้ะแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ รถมาละ ซินเอากระเป๋าไปเก็บสิ
แม่สวัสดีค่ะ
ดีจ้า
แม่รับรองนะว่าแม่จะต้องดีใจแน่ๆ ถ้าเกิดว่าซินทำงานกลับมาแล้วนะ ก็คงมีเงินทุบบ้านเก่าๆหลังเนี่ยทิ้งไปได้เลย งั้นหนูลาแล้วนะแม่ ดีค่ะ
สวัสดีจ้า ซิน รักษาเนื้อรักษาตัวนะลูก ถ้ามันไม่ใช่ก็กลับบ้านเรานะ ถึงบ้านเราจะเก่าอ่ะแต่แม่อยู่ได้นะลูก
บ๊ายบายจ้ะแม่
บ๊ายบายนะลูก
เธอพักที่นี่นะซิน ห้องเนี้ยเตรียมไว้ให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้เริ่มงานเลย
ฮะ พรุ่งนี้ฉันเริ่มงานเลยเหรอ เดี๋ยวสิ ฉันยังไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไรบ้างอะ
ก็งาน พี อาร์ แบบที่คุยกันไว้นั่นแหละ ไม่ต้องเรียนรู้อะไรมากหรอก ที่นี่นะ เวลาเป็นเงินเป็นทอง คืนเธอชักช้า ค่าใช้จ่ายจะบานท่วมหัวเอา
อ๋อเหรอ เออแล้วฉันต้องไปยังไงอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าฉันมารับ ส่วนของกินน่ะ ฉันเตรียมไว้ให้ในตู้เย็นละ ไปดูเอาละกัน
อืมขอบคุณนะพิมพ์ แล้วกุญแจห้องฉันล่ะ
โอ๊ย เธอไม่ต้องใช้หรอก เดินไปเดินมาแถวเนี้ยไม่รู้ทางเดี๋ยวหลงเอา ประตูห้องอ่ะก็ล็อกเอาไว้ให้ดี คนแถวเนี้ยไว้ใจไม่ได้หรอกนะ พรุ่งนี้เช้าอ่ะฉันจะมารับ แต่งตัวดีๆเข้าไว้ล่ะ รู้ไหม
เออพิมพ์ แล้วงาน พี อาร์ มันต้องแต่งตัวยังไงอะ ถึงกับต้องล็อกห้องเลยเหรอวะ หรือว่าแถวนี้จะมีมิจฉาชีพเยอะจริงๆ
โอ๊ยซินแกแต่งตัวอะไรของแกเนี่ย
ก็เมื่อวานฉันถามแกแกก็เดินหนีอ่ะโทรหาก็ไม่รับ ไม่สวยตรงไหนหรอ
โอ๊ย แกไม่มีชุดแล้วหรือไงอ่ะอ่ะฉันเตรียมมาให้แกรีบๆไปเปลี่ยนเลยนะจะถึงเวลาทำงานอยู่แล้วเนี่ยเร็ว
ชุดนี้เหรอ
ๆเร็วสิ
จะรีบทำไมอ่ะ
เออต้องอย่างนี้สิวะลูกค้าถึงจะชอบไปไปได้เวลาทำงานละ เร็ว มาแล้วค่ะเสีย
คนนี้เด็กใหม่เหรอ
ใช่ค่ะเสียเป็นยังไงคะสวยเซ็กซี่ถูกใจเสียไหม
อืม ถูกใจผมจริงด้วย แล้วน้องอ่ะ ชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยสิ
เออ
ซิน แกแนะนำตัวสินั่งบื้ออยู่ได้
ชื่อซินค่ะ มาทำงานวันนี้เป็นวันแรกค่ะ
แล้วน้องอ่ะ ร้องเพลงเป็นไหม
<laughs>
ซิน แกอยู่ดูแลลูกค้าก่อนนะเดี๋ยวฉันจะออกไปรอข้างนอก
โอ้ยแกเดี๋ยวก่อนดิ
มา นั่งใกล้ๆผมหน่อย
<laughs>
ก็ ร้องเพลงให้ผมฟังสักเพลงนึงนะ
อืมร้องไม่ค่อยเป็นนะคะ
เอาหน้าแค่เพลงเดียวเองนะ
เดี๋ยวเสียร้องไปก่อนก็ได้
ร้องด้วยกันสิ
<laughs>
นะ หืม
ชนแก้วดีกว่าค่ะ พิมพ์นี่มันอะไรกันอะ ไหนว่าจะให้ฉันมาทำ พี อาร์ เชียร์ขายไง
ใจเย็นซินไองานขายสินค้านั่นน่ะเงินมันน้อยฉันเห็นว่าแกอยากมีเงินสร้างบ้านใหม่ให้พ่อกับแม่ไวๆ แบบเนี้ยแหละได้เงินเยอะ
แต่ว่า
เป็นไงล่ะรายได้ดีใช่ไหม ต่อไปเนี้ย แกจะต้องแบ่งทิปให้ฉันครึ่งหนึ่งมันเป็นกฎ ถ้าแกอยากได้เงินเยอะๆอ่ะต้องช่วยกันทำมาหากินแบบเนี้ยแหละ อีกไม่นานแกก็มีเงินสร้างบ้านใหม่ให้พ่อกับแม่ละ ไปเร็วลูกค้ารออยู่
ไม่อะไม่ไป พิมพ์ฉันไม่อยากไปอะ ปล่อยนะ
ถ้าแกอยากจะเป็นอิสระ แกก็หาเงินมาวางตรงหน้าฉันล้านหนึ่ง แล้วแกจะไปไหนก็ไป คนขับรถก็จะไม่คอยเฝ้าแกอีก
เป็นไงบ้างลูก งานดีไหม
มันไม่ได้เป็นแบบที่คิดเลยดิแม่ เออหนูให้พิมพ์มันโอนตังค์ให้แม่อะแม่ได้รับหรือยัง
ยังเลยลูก เนี่ยแม่ก็เพิ่งไปธนาคารอัพสมุดมา ก็ไม่เห็นมีเงินอะไรเข้าเลยลูก
อะไรนะ แบบนี้มันหลอกลวงกันชัดๆอะ
ถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านเรานะลูก
หนูกลับแน่แม่ แต่หนูต้องทำอะไรสักอย่างก่อน แม่แม่แค่นี้ก่อนนะ
เร็วเข้า มีลูกค้าอยากเจอแกอีก แกนี่ไม่เบาเลยนะซิน มาทำงานได้ไม่นาน ก็มีลูกค้าใหม่ๆถามหาเยอะแยะ เสียอย่างเดียว แกมันหัวดื้อ นี่ถ้าแกยอมนอนกับลูกค้านะ อัพค่าตัวได้อีกเยอะ
แล้วจะไปกันได้หรือยังอะ
อืมไปสิ
นี่คุณ
คะ
ส่งน้องเขาเสร็จจะไปไหนก็ไปสิ
อ๋อ ค่ะ
พี่จำผมได้ไหมพี่ซีน
หมิง ที่ชอบมากระโดดน้ำคลองบ้านพี่เมื่อก่อนอะนะ
ใช่พี่ผมเอง
อ๋อ แล้วมาทำอะไรอยู่ที่นี่อะ
ผมสังเกตเห็นพี่ตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วนะ แต่ผมไม่มั่นใจ ผมเลยโทรกลับไปหาที่บ้านว่าพี่มาทำงานที่กรุงเทพแล้ว เขาก็บอกว่าใช่ หลังจากนั้นผมก็คุยกับแม่พี่อีกหลายเรื่องเลย แม่เป็นห่วงพี่มากเลยนะ แล้วแม่พี่ก็เล่าให้ผมฟังว่าน้ำเสียงช่วงนี้ของพี่อะไม่ค่อยโอเคเลย ผมรู้สึกเป็นห่วงพี่มาก ผมก็เลยอยากจะมาถามพี่ว่าพี่โอเคไหม พี่ซีน พี่เป็นอะไรไปอ่ะ มีอะไรผมช่วยไหม
โอ้คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าจะพาเด็กออกนอกร้านไม่ได้นะคะ
แล้วถ้าผมพาออกไปข้างนอกอ่ะคิดเท่าไหร่ล่ะ
เอ่อ ก็ต้องจ่ายเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ
ได้ไม่มีปัญหา อ่ะวันนี้ไป แล้วถ้าเดี๋ยวผมเสร็จอ่ะ ผมจะโทรหาคุณนะ โอเคไหม
แหม เงินหนาขนาดเนี้ยก็ต้องโอเคละค่ะ
พี่ซีน กลับบ้านเรากันเถอะนะ ส่วนทางเนี้ย เดี๋ยวผมจัดการเอง
It's all in our hands, this life of time that's given to us all. It gathers round each night, each morn. We watch it pass and grow. It is all in our hands, it is all.